อ่าสุขสบายดี เอฟ ซี ทุกคนมาพ้อกับบ่าวแอน้อย แก้ววิไชอีกคือเก่าพี่น้อง มาพ้อตอนกำลังรับประทานอาหารแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังสิเมียนพาข้าวผู้แต่ว่าบ่ทันได้เช้ากินก็มีพี่น้องเอ้ยตอนนี้หันทั้งผู้ที่เลือกกันเข้าบาตรก็มีตอนนี้กำลังเอ่อจัดแจงเมียนในสถานที่วัดเฮานี่แหละเนาะนี่อาลาไมพี่น้องเอ้ย
ไปให้เขา
นี่
เอาเลยไหมแปงเอาให้แล้วบ่ลูกอ่ะเอา
อันนี้เพิ่น เลือก
ไปไหมเอาลูกได้
เงิน อยู่ในบาทสวรรค์เฮา
เอาไปจะได้ขนมนะเอา มีบ่น้ำดื่มมา
ถ้า เอฟ ซี เฮาเห็นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวแอน้อย แก้ววิไชในเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อกดไลค์กดติดตามคลิปนี้เป็นคลิปตอนนั้นสิเลิกงาน
เดี๋ยวใช้ ถุงยางใส่เข่าดิ
สิเลิกงานบุญ บุญห่อข้าวเดือนสิบเพ็งเฮาพี่น้องนี่กำลังเลือกข้าวบาตรมาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อมาเลือกนำกันเด้อแต่ไม่ออกเขาบางอันคนก็ยังบ่ทันได้เศร้ารับประทานอาหารพี่น้องเอ้ยบางคนก็เศร้าแล้วพี่น้อง
เสียใจ
เมียนไปนำและพระเขาก็ดีอาละไมไปนำพี่น้องเอ้ย
เป็นหยัง
ผู้ที่เมื่อแล้วก็มีพี่น้องเอ้ยแต่ผู้ที่ยังอยู่ในวัดเฮานี่ก็อาละไมบาทนี่อาละไมอันสถานที่เด้อันนี้เจ้เพิ่นนี่เจ้มีหัวหน้าเพิ่น <laughs> เออคนขี้ไล่พอเบิ่งก็ว่าแล้วเพิ่นก็ดีเออ <laughs> หัวยังเป้อยังเป้ออยู่เจ้ใหญ่ใจดีบัดใจดีตอนเพิ่นบ่อยากให้พี่น้องเอ้ยบัดเพิ่นอยากให้นี่ก็เบิ่งเอาโลด
ก็แน่นั่นแหละว่า
โดยโดยโดยถ้าเบาแอน้อยแกไปใส่เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ทุกคนเด้อบางเทื่อก็สิได้เว้าหยอกนุ่งหัวม่วนกันก็มีอืม
อันนี้ทุกอย่างนะคือจะใส่ยังเอา
โตกกระตังงานว่าไว้หลายเมียนจะก่อนกระโตกอ่ะ
อ่าถือว่าผู้ที่บ่ทันได้อิ่มก็กินยังบ่ทันยาเนาะอ่ากับผู้อิ่มแล้วก็อาละไมไปนำเมียนไปนำให้มันเบาบางไปนำเฮ้ยซอยกันนั่นล่ะ
เมียนกระโตกกระตังของไฟของมันแหละ
บ้านเฮาก็จะได้มันก็ พี่น้องเฮากับผู้เมื่อนำก็มีแล้วผู้ที่อยู่ก็ซอยกันไปนั่นแหละ
นี่นี่ นี่ต้นนี่ให้เขาปิดและปึ้มมันให้เอาไว้เลย
โดยโดยโดย
เข้าให้เขาเอานะให้ได้
เออขอโทษนะเอฟซีทุกคนเด้อ เสียงมันจากอนพี่น้องไอ้เสียงยัวยัวอยู่ให้ก็ไม่ห้อยเขียดขาดได้พี่น้องเลย กำลังเขาเมียนพักเขานำ
เพลงก็ได้ไปชื่อเอาไหม
เอาใช่ไหมเด้
เป็นยัง
ไอ้ก็ทุกอย่าง นับนี้แบ่งเอาเงินนี่จันแล้วนี่
อ่าคลิปนี้ก็มาเท่านี้ก็จบลงสำนี้เด้อไอ้ชีทุกคนเด้อถ้าติดตามคลิปหน้า คลิปนี้เขาว่าลาพี่ลาน้องสามี คลิปตอนเลิกพักเข่าเด้อพี่น้องเด้อไอชีเด้อ งานบุญห่อเข่าเดือนสิบเพ่งเฮาพี่น้อง อยู่บ้านนาคำใต้บ้านเบาเอเองนี่แหละ